สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ เจ็ด เดือน สี่ สองห้าหก กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของลิเวอร์พูลโดนตั้งข้อหาเทนฮากเตรียมโละนักเตะเพิ่มเรื่องเรื่องของบาร์ซ่ามั่นใจได้ชูเอาพร้อมแล้วไปฟังครับ ลิเวอร์พูลโดนตั้งข้อหาลิเวอร์พูลถูกตั้งข้อหาจากสมาคมฟุตบอลหรือ เอฟ เอ โทษฐานไม่อาจควบคุมความประพฤติของนักเตะในเกมพรีเมียร์ลีกนัดบุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ สี่หนึ่ง โดยนักเตะฝั่งลิเวอร์พูลกรูกันเข้าล้อมผู้ตัดสินไซมอนคูเปอร์เพื่อบีบให้เขาแจกใบเหลืองที่สองไล่โรดี้ออกในช่วงครึ่งแรกซึ่งทั้งสองทีมเสมอกันอยู่ หนึ่งหนึ่ง โดยเหตุการณ์นี้ทำให้ทาง เอฟ เอ ได้ออกมาแถลงการณ์ไว้ว่า ลิเวอร์พูลถูกตั้งข้อหาหลังจากนักเตะของพวกเขาเข้าล้อมเจ้าหน้าที่ในนาทีที่ สามสิบสี่ ของเกมพรีเมียร์ลีกนัดดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อวันเสาร์ที่ หนึ่ง เมษายน มีการกล่าวหาว่าลิเวอร์พูลไม่อาจควบคุมความประพฤติของนักเตะ ให้อยู่ในกรอบอย่างเหมาะสมได้และสโมสรมีเวลาจนถึงวันพุธที่ สอง เมษายนต่อการตอบสนอง เทนฮากเตรียมโละนักเตะเพิ่ม เอริกเทนฮากได้เริ่มตัดสินใจที่ต้องการขายนักเตะส่วนเกินเพิ่มในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อระดมทุนเสริมรายใหม่ โดยค่าที่จะปล่อยออกจากทีมก็จะมีแฮร์รี่แม็กควายที่หลุดไปเป็นตัวสำรองเพราะมีราฟาเอลวารานและลิซานโดรมาร์ติเนสเป็นตัวหลักแบบถาวรไปแล้ว ส่วนถ้าจะเลือกใช้สำรองเทนฮากเลือกลุคชอมากกว่าแม็กควาย และที่จะปล่อยเพิ่มอีกก็จะมีวินตอร์ลินเลิฟและดอนนี่ฟานเดนเบกโดยทางสโมสรพร้อมปล่อยเพื่อระดมทุนเสริมนักเตะรายใหม่โดยเฉพาะแนวรับที่ต้องหามาคนมาแทน บาร์ซ่ามั่นใจได้ชูเอา บาร์เซโลนาแสดงความมั่นใจว่าจะคว้าตัวชูเอากันเซโลมาครองหากว่าสโมสรสามารถจัดการเรื่องการเงินภายในได้สำเร็จ กันเซโลวัย ยี่สิบแปด ปีที่อยู่สังกัดเดิมแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกส่งไปยืมตัวให้กับไบเยิร์นมิวนิกยืมใช้งานจนจบซีซั่นโดยมีเงื่อนไขสัญญาถาวรราคา เจ็ดสิบ ล้านยูโร แต่ทางสื่อรายงานว่าทางเสือใต้น่าจะไม่สนใจเรื่องเงื่อนไขนี้ ทำให้ทางบาร์เซโลนาเล็งชูเอานักเตะรายนี้หลังจบฤดูกาล เพราะท่าทีของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงพยายามหาทางปล่อยกันเซโลออกจากทีมแม้มีสัญญายาวถึงกลางปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็ตาม แต่ทางบาร์ซ่าเองต้องการจัดการเรื่องเงินในทีมและปัญหาเพดานค่าแรงที่ส่งผลต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา ฝั่งบอร์ดบริหารบาร์เซโลนาพร้อมทำทุกทางเพื่อให้สภาพคล่องกลับมาหรือดีขึ้นกว่าเดิม เพราะทีมมีแผนการเสริมทัพครั้งใหญ่หลังจบฤดูกาลและหนึ่งในนั้นก็คือกันเซโล ถ้าหากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ